สุทธิชาติการ์เด็นครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ มื้อนี้นะครับพาทุกท่านมาชมการขุดเตาเผาถ่านในพื้นที่ราบกันนะครับ ชมคลิปนี้จบแล้วนะครับ สามารถทำได้เลยครับ ง่ายนิดเดียวใช้เวลาขุดประมาณสองชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นก็สามารถนำไปเผาถ่านได้เลยละครับ เตาเผาถ่านในคลิปนี้นะครับ มีความกว้างประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรยาวประมาณสองเมตรสี่สิบเซนและก็ลึกประมาณสามสิบห้าเซนติเมตรนะครับมาดูกันเลยครับ ครับหลังจากที่เฮาขุดตัวเตาตามความกว้างความยาวตามที่เฮาต้องการแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นเฮาก็จะขุดเป็น แปลวของมันนะครับเป็น ท่อระบายเป็นรูระบายควันออกจากเตานะครับโดยจะใส่เสียมขุดนะครับจากนั้นก็จะใส่ ท่อใยหินนะครับเป็น ท่อส่งควันออกจากเตานะครับใส่เสียมขุด ท่อใยหินที่จะใส่นี่ก็ประมาณจักสี่นิ้วครับพี่น้อง ประมาณจักสี่นิ้วหรือประมาณหกนิ้วก็ได้แต่ตัวนี้ที่จะใส่นี่ก็คือประมาณสี่นิ้วนะครับ เพื่อเป็นท่อระบายความร้อนระบายควันออกจากเตา นี่ครับขุดแล้วทะลุจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ เฮาสอดมือเข้าไปข้างล่างจะเห็นแวบๆๆอยู่นั่นแสดงว่ามันทะลุแล้วนี่ครับด้านใน ด้านในของเตาก็จะมีความกว้างนะครับมีความกว้างกว่า รูอากาศที่ระบายออกด้านบนเพราะว่าเพื่อจะรองรับ ความร้อนจากเตาระบายออกไปข้างนอกนะครับ ตรงปล่องตัวนี้ก็จะมี ความลึกลาบลงไปต่ำกว่าระดับท้องร่องที่เราขุดเตาไว้นะครับเดี๋ยวจะมีภาพให้ เบิ่งเป็นรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับพี่ลองโยนขวดจากปล่องข้างบนลงข้างล่างก็จะทะลุลงสิครับมีมองจากด้านในนะครับ ด้านในเตาไปหาทางแปลวเตาก็จะเห็นในลักษณะสินะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็จะนำท่อ ใยหินนะครับซุบลงไปเพื่อที่จะเป็นท่อระบายความร้อน แต่ว่าลักษณะการซุบท่อตัวนี้เราต้อง ขุด หลุมเข้าไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อที่เราจะฝังท่อบ่ให้มันหลุดลงไปข้างล่างนะครับเพราะว่าท่อตัวนี้จะต้องใหญ่กว่ารูที่เราขุดไว้ในเบื้องต้นนะครับ หลังจากเราขุดแล้วเคลียร์ดินออกเราก็จะเอาท่อใยหินตัวนี้ซุบลงไปแล้วก็ เอาดินกบไว้แน่นๆนะครับดินกบไว้แน่นๆ เพราะว่า ถ้าหากเป็นฤดูฝนนี่ถ้าเราทำบ่แน่นนะครับมันอาจจะมีโอกาสล่มโอกาสโยกได้ นะครับอาจจะเกิดความเสียหายแก่เตาเฮา นะครับต้องต้อง เฮ็ดให้มั่นคงพอสมควรนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาท่อนี่วางลงไป ครับวางแล้วก็ใส่ดินกบให้แน่นนะครับ โดยจะใส่ดินตัวนี้กบให้แน่นๆแล้วก็ ตำให้แน่นบ่ให้โยกนะครับเพราะว่าท่อตัวนี้สูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับเวลาถูกความร้อนเนี่ย ดินมันแห้งมันอาจจะมีโอกาสโยก อากาศโอกาสร้าวแล้วก็ มีโอกาสล่มได้นะครับต้องให้เกิดความมั่นคงนะครับ ก็พูดถึงวิธีการเผาถ่านนะครับก็มีหลายวิธีนะครับทุกเมื่อเนี่ยก็มีการประยุกต์เอาวัสดุ ทาง วิทยาศาสตร์มาซอยนะครับเช่นว่าเอาถังกิโลใหญ่นะครับมาเผากัน นะครับตัวนั้นก็ได้คือกันนะครับแต่ว่ามันได้ปริมาณหน่อย เผาเทื่อนึงก็ได้ประมาณสอบประมาณสอบปุ๋ยหนึ่งประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเตาตัวนี้เผาแต่ละที่นี่ได้เป็นเกือบสิบนะครับ เพราะว่ามันใส่ไม้หลายได้นะครับมีความกว้างมีพื้นที่หลาย นะครับเขาก็ประยุกต์ความรู้หลายๆอย่างนะครับมาใส่ในการจัดทำเตานะครับ มันมีหลายวิธีนะครับแล้วแต่ไปที่สามารถเรียนรู้ได้อันนี้อาศัยพื้นฐานตัวเก่าที่เคยเผาถ่านใน อดีตที่ใส่วิธีการขุดเป็นหลุม ลงใน โพนในขี้จอมปลวกแล้วก็ใส่วิธีการเอาดินโบกหลังคามันจากนั้นเราก็เผานะครับ แล้วก็วิธีที่สองก็คือการเผาในพื้นราบเอาไม้มากองกองกันไว้แล้วก็เอาดินมาโปกทั้งเทิงแล้วก็เผานะครับ เอาสองอย่างเนี่ยมาผสมผสานกันก็เลยได้เตาตัวนี้ขึ้นมานะครับ ครับตัวนี้สำคัญนะครับปล่องนี่ต้องให้มั่นคงถาวรนะครับ ที่พี่น้องเห็นใน ภาพนี่เป็นร่องสองอันทั้งซ้ายทั้งขวานั้นเป็นร่องระบายอากาศด้วยพี่น้อง เวลาเราเอาฟืนลงแล้วตัวนั้นเวลาเราจุดไฟ อากาศมันก็จะลอดไปตามท้องร่องที่เรา ขุดไว้นะครับเป็นคลองน้อยๆนะครับทั้งซ้ายกับทั้งขวาตรงนั้นเป็นปล่องเป็นคลอง เป็นรูระบายอากาศเพราะว่าเวลาเราเอาฟืนเข้าไปทางใน มันก็จะแน่น เวลา เราเฮ็ดร่องตัวนี้ไว้มันก็จะสามารถระบายได้นะครับ ตรงนี้เป็น ปล่องที่เราขุดเพื่อที่จะ เป็นตัวจุดไฟนะครับอันนี้เป็นปล่องทางด้านหน้า นะครับ หลังจากที่เราเอาฟืนเข้าแล้ว เราก็จะเผาตรงนี้นะครับ เป็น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 หูเตาทางด้านหน้าเขาจะสุมไฟตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะให้มันกว้างกว่าท่อระบายอากาศแน่พอสมควรนะครับเพราะว่าตัวนี้ ต้องมีพื้นที่ในการสุมไฟนะครับเราต้องขุดกว้างประมาณกว้างประมาณเกือบศอกนะครับ กว้างประมาณเกือบศอกนึงพุ่นละขุดให้มันใหญ่ พูดถึงระดับนะครับมันก็จะต่ำกว่าพื้นท้องร่องภายในเตานิดนึงนะครับ ต่ำกว่าประมาณจักสิบเซนยี่สิบเซนนะครับ เดี๋ยว เสร็จจากนี้เราก็จะมีภาพภาพเขียนเหมือนกราฟิกดอก ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าลักษณะด้านข้างมันจะเป็นลักษณะไหนพี่น้องเบิ่งเลยจะเห็นทันทีนะจะคิดได้ทันทีว่า จะเป็นลักษณะแบบใดนะครับ นี่ครับคือด้านหน้ามันนะครับด้านหน้านี่ ด้านหน้านี่ครับตัวภาพสำเร็จนะครับเบิ่งจากด้านข้างทางซ้ายมือเนี่ยเป็นด้านก่อไฟนะครับด้านก่อไฟก็จะ ลึกลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ทางขวามือก็เป็น ช่องระบายอากาศนะครับ เป็นปล่องควันไฟออกนะครับ เห็นแล้วเข้าใจง่ายครับเฮ็ดบ่ยากเลยนะครับ นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพร้อมที่จะเผาแล้วนะครับนี่ อย่าสงสัยเด้อครับตรงร่องทั้งซ้ายทั้งขวานั้นเป็นร่องระบายอากาศครับ เฮาขุดลงไปเป็นคลองน้อยๆนะครับเพื่อให้ อากาศมันสามารถระบายได้นะครับ ครับตัวนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพร้อมเผานะครับพี่น้อง คลิปนี้จะบ่ได้แสดงวิธีการเผานะครับบ่ได้บอกขั้นตอนในการเผาไว้พี่น้องสนใจก็อย่าลืมติดตามในคลิปต่อไปนะครับ จะได้เห็นว่า ขั้นตอนในการเผาเผาอย่างไรและก็ได้ผลเป็นประการใดพี่น้องสนใจก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อจะได้บ่พลาดโอกาสในการรับชมขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ